ผมไม่กล้าพูดว่ายาแต่ว่ากระบวนการทำงานของน้ำไผ่เวลาดื่มเข้าไปเนี่ยคุณต้น คือสารเคมีสารพิษของเสียตกค้างที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันจะขับออกมาเวลาเราขับถ่ายเวลาเราฉี่เวลาเหงื่อเราออกมานะครับมันจะขับถ่ายออกมาแล้วที่เห็นผลเร็วที่สุดนะครับคือการสลายนิ่วนะครับการสลายนิ่วโดยเฉพาะนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนิ่วในไตจะเห็นผลเร็วแต่นิ่วในถุงน้ำดีใช้เวลานานเพราะว่ามันไม่ใช่ทางผ่านโดยตรงของน้ำครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
เนี่ยครับมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆเนี่ยผมอยากจะเลือกหลายครั้งนะแต่ลูกค้าผมเขาเรียกร้องให้ผมทำจริงๆที่ผมทำมาเนี่ยคนที่ไม่เชื่อผมก็มีนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าคือผมรู้ดีเพราะ 23 ปีที่ทำมานะครับผมสลายนิ่วให้คนไม่ต่ำกว่าพันนะครับหลักพันคนไม่รู้กี่พันแล้วครับ
อืม ครับ
แล้วก็คนที่เป็นสลับบางคนมาหาผม4โรค5โรคนะครับจริงๆคนผลิตเองก็ยังงงนะครับผมไม่ว่าหรอกคนที่เขาคอมเมนต์มาในแง่ลบเพราะว่าผมเองก็ไม่เชื่อ
ครับ
นะครับแต่นี่คือสิ่งที่20 กว่าปีผมอาจจะไม่เก่งแต่ว่านี่คือประสบการณ์ตรงครับ
แล้วสรรพคุณในน้ำไผ่นี่มีอะไรบ้างอะครับ
น้ำไผ่ที่บอกเลยครับประโยชน์ก็มีโทษก็มีประโยชน์มีโปรตีนแมกนีเซียมแคลเซียมโพแทสเซียมแล้วก็มีแร่ธาตุอีกหลายตัวส่วนโทษนะครับตอนนี้มีแบคทีเรียปนมา2ตัวคุณต้น
ครับ ครับ
คือ1อีโคไล2โคลิฟอร์มถ้าเราดื่มสดๆนะครับน้ำไผ่เนี่ยมันจะเกิดอาการท้องเสียก็เลยพัชเจอไรคำว่าพัชเจอไรฆ่าเชื้อด้วยความร้อนแล้วก็น็อกเย็นเชื้อมันไม่ตายหมดครับแต่มันสลบมันไม่สามารถทำอันตรายต่อร่างกายได้เพื่อที่จะคงประโยชน์ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นโทษออกไปให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ ครับ ครับ